การเดินทางรวดเดียวตั้งแต่กรุงเทพถึงบุรีรัมย์ระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร การเดินทางด้วยเจ้า Street Glide ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเช่นไร งาน MotoGP จะสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลย การเดินทางไกลขนาดนี้ผมเลยเลือกใช้เจ้า Street Glide ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไฟหน้าดวงเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเขาสว่างมาก ถึงบนถนนจะไม่มีแสงไฟเลยก็ตาม และแสงแรกของเช้านี้ก็มาถึงครับ อันนี้เราออกจากกรุงเทพเข้าสระบุรีแล้วครับ เป็นวิวข้างทางที่หาชมยากจริงๆครับ แล้วเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับ ช่วงหน้ากากส่ายกับช่วงล้อหลังปัดเพราะถนนตัดยังทำไม่เสร็จแต่การออกแบบของ Harley Davidson ครับ มีน้ำหนักของสัมภาระบวกกับน้ำหนักของช่วงหน้ากากยังไงรถก็ไม่ล้มครับ ขนาดรถวิ่งอยู่บนดินนะครับเนี่ย สบายใจแล้วก็ไปกันต่อ จังหวะนี้ก็ขออนุญาตเปิด Cruise Control เพื่อให้รถล็อกอัตราการเร่งความเร็วไว้นะครับผม แค่เราได้ออกมาขับรถคู่ใจกับเส้นทางที่เราไม่เคยเจอนี่แหละคือความสุขของชีวิตครับ แต่ถ้าอยากเลือก Harley Davidson ดีๆสักคันก็ต้อง เอ เอส Harley Davidson สิครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นเนินทางชันหรือว่าเข้าโค้ง Street Glide ถูกออกแบบมาให้เข้าโค้งง่ายมากครับ และเราก็เข้ามาถึงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับผม ใช้เวลาเดินทางกว่า เจ็ด ชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดแล้วก็เข้าไปเดินชมในงาน MotoGP สองพันยี่สิบห้า นี้กันดีกว่าครับผม
นี่ครับเราอยู่กันที่สนามช้างบุรีรัมย์ครับ งาน MotoGP ครับผม ข้างหลังครับเป็นการยกบูธฮาร์เลย์มาตั้งไว้ที่บุรีรัมย์นะครับเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าครับ จะมีการเปิดตัวอะไรใหม่ๆไหมหรือว่ามีรถรุ่นไหนที่ทำให้คุณตกใจหรือเปล่า วันนี้ขออนุญาตพาชมครับ ยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศ MotoGP สองพันยี่สิบห้า นี่ครับ ผมบอกเลยว่าอากาศที่ร้อนยังไม่แพ้กับนักแข่งของในงาน MotoGP เลยครับครับ เอ เอส Metro จะพามาทัวร์อีกไหมขออนุญาตพาไปชมครับ ขออนุญาตฝากไปด้วยครับกับ เอ เอส Metro พามาทัวร์ครับ อี พี นี้ไปก่อน
แล้วเราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันเลยครับผม Pan American เอส ที หนึ่งสองห้าศูนย์ เป็นอะไรที่น่าสนใจสุดๆฮะกับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเอง สามารถเจอตัวจริงได้ที่ AAS Harley Davidson ทุกสาขาเลยครับ ทันใดนั้นเองฝนก็ตกลงมาครับ เราไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ เพราะเจ้า Street Glide แถมโหมด Rain มาให้ด้วย โหมดนี้จะเป็นการช่วยยึดแรงเกาะของถนน ลดแรง torque ลงเพื่อให้ล้อหลังไม่สะบัดเวลาเราเปิดคันเร่ง ระบบกันล้อล็อกหรือว่า เอ บี เอส ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทีนี้ก็จะมั่นใจในทุกเส้นทางกับเจ้า Street Glide ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องหรือเมียไม่ให้ออกจากบ้านก็พร้อมที่จะออกไปในทุกเส้นทาง แล้วฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอครับ หลังฝนตกเราก็ได้เจอกับแสงพระอาทิตย์สะท้อนถนนที่สวยมาก และขากลับเราไม่ได้กลับคันเดียวครับ เราเจอพี่น้อง biker ตลอดทางเลยครับ ขอแท็กหน่อย สวัสดีครับ พี่คนนี้ด้วยสวัสดีครับ ผมว่ามันคือเสน่ห์การเดินทางเลยนะครับ กลับคนเดียวยังไงให้รู้สึกไม่กลับคนเดียวครับ สองล้อยังไงก็เพื่อนกันครับ สนใจทดลองขับขี่ประกอบการตัดสินใจสามารถมาติดต่อได้ที่ เอ เอส Metro Harley Davidson เลยนะครับผม ทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหนฝากติดตามกันที่ YouTube ของ เอ เอส Metro Harley Davidson ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์จาก เอ เอส Metro Harley Davidson One Stop Service ต้อง Metro เท่านั้น